งั้นผมมาเขียนทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะมีแรงเดียวครับก็คือแรง FT sin เซตาทิศชี้เข้าเป็นทิศบวกทุกอย่างทำเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่านี่เป็นตัวแปรถ้าเป็นตัวเลขคุณก็ใส่แบบนี้แหละ เรามาเริ่มทำ โจทย์ข้อแรกของการเคลื่อนที่แบบวงกลมกับตัวอย่าง 3.22 กันนะครับอย่าเพิ่งแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมข้ามตัวอย่าง 3.21 มาสำหรับตัวอย่าง 3.21 เนี่ยจะเป็นกรณีเฉพาะของ 3.22 เพราะงั้นผมชอบที่จะให้คุณเห็นภาพรวมใหญ่ๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เงื่อนไขเข้าไปก็จะทำให้เกิดกรณีเฉพาะนะครับเพราะงั้นเราดูตัวอย่าง 3.22 กันก่อนนะเขาบอกว่ามีวัตถุมวล m ครับผูกด้วยเชือกยาว L นำไปแกว่งเป็นกรวยกลมตั้งฉากอย่างสม่ำเสมอดังภาพกอไก่ขอขยับนิดนึงภาพหล่นนะครับ จะเห็นได้ว่าในโจทย์บอกว่าให้เคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่นี้วัตถุจะมีอัตราเร็วไม่เปลี่ยนแปลงนะครับดูภาพกอไก่ด้านล่างก็จะมีวัตถุตัวนี้นะครับเป็นวัตถุมวล m แล้วก็ผูกด้วยเชือกเส้นนี้ครับ เชือกยาว L จะเห็นได้ว่าผูกกับเพดานแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการแกว่งก็จะเห็นได้ว่าเส้นทางการเคลื่อนที่ที่เป็นวงกลมเนี่ยจะอยู่ในแนวราบแบบนี้นะครับ คุณจะต้องระบุ ระนาบของการเคลื่อนที่แบบวงกลมให้ชัดเจนก่อนเพราะว่าวัตถุเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยอยู่ตรงนี้นะเป็นระนาบอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นรัศมีของวงกลมก็คือตรงนี้จุดศูนย์กลางรัศมีของวงกลมจะเป็นตัวส่วนนี้นะครับ นะนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง นี่คือรัศมีของวงกลมส่วนความยาว L ของ ตัวเส้นเชือกไม่ใช่รัศมีของวงกลมนะแล้วก็กำหนดให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่แบบวงกลมอย่างสม่ำเสมอก็คือตัวอัตราเร็ว v ตัวนี้นะครับคงตัวไม่เปลี่ยนแปลงตามนี้โอเคจากนั้นก็มาดูโจทย์ต่อโจทย์ต้องการให้คุณหาอัตราเร็ว v เมื่อกี้เนี่ยที่คงตัวแล้วก็คาบนะครับคาบก็คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่1รอบนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอ นะครับโดยเขาต้องการให้คุณเขียนในรูปของตัวแปรที่เขากำหนดให้ครับก็คือตัว L แล้วก็มุมเซตาแล้วก็มุมแล้วก็มวล m มุมเซตาก็คือดูตามรูปนะครับก็คือตัวนี้ ก็คือมุมที่เส้นเชือกทำมุมกับแนวดิ่งตามนี้นะครับโอเคจากนี้เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์กันอย่างแรกที่คุณต้องบอกตัวเองได้นะครับก็คือวัตถุนี้เคลื่อนที่แบบวงกลมโดยวงกลมอยู่ในเป็นระนาบของวงกลมในแนวราบเพราะฉะนั้นเราจะวิเคราะห์การเคลื่อนที่ของวัตถุมวล m ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะหาอัตราเร็ว v กับคาบที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบ1รอบเพราะงั้นผมจะเขียน free body ของมวล m ขอเอาลงมาเลย นะครับเริ่มต้นก็คือเราก็จะมี เพดานนะครับ แล้วก็มีเส้นเชือก แล้วก็อันนี้ก็วัตถุ มวล m ของเรานะครับกำหนดให้เคลื่อนที่เป็นวงกลมเป็นระนาบอย่างนี้นะ โอเคประมาณนะครับแล้วก็พิกัดลงมานิดนึงนะครับ นะครับตรงนี้คือจุดศูนย์กลางของวงกลมเบี้ยวๆไปนิดนึงส่วนตัวนี้นะครับก็คือรัศมีของวงกลมแล้วก็วัตถุเคลื่อนที่แบบวงกลมก็จะต้องมีความเร็วอยู่ในแนวสัมผัสกับเส้นรอบวง อันนี้เราว่าเป็นแบบ3มิตินะก็เลยดูเอียงๆเมื่อเทียบกับรัศมีนิดนึงแต่ต้องตั้งฉากกับเส้นรัศมีนะครับแล้วก็มีอัตราเร็ว v ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอตามนี้ เริ่มต้นกันนะครับเราก็จะเริ่มต้นจากการ เขียนระบบแรงที่กระทำต่อมวล m ผมใส่ m ไว้ด้วยแล้วกัน นะครับว่ามีแรงอะไรบ้างนะครับแรงแรกนะครับวัตถุมีมวล m ก็ต้องมีน้ำหนักน้ำหนักก็จะเป็นแรงโน้มถ่วงที่โลกกระทำต่อวัตถุอยู่ในทิศชี้ลงผมขอเอาไอ้ตัว v นี้ออกไปหน่อย นะครับเดี๋ยวมาเขียนตรงนี้แทน แล้วก็ใช้เป็นสีม่วงเขียนระบบแรงแล้วกันนะครับแรงแรกก็คือน้ำหนัก แรงในทิศชี้ลงขนาด mg แรงที่2นะครับก็จะเห็นได้ว่าเหลืออีกแรงเดียวที่กระทำต่อมวล m ก็คือแรงจากเชือกแรงจากเชือกก็คือแรงตึงเชือกก็ต้องอยู่ตามแนวเส้นเชือกนะครับซึ่งอยู่ตามแนวเส้นเชือกคืออะไรก็คือคุณต้องระบุทิศทางให้ชัดเจนว่าเชือกเนี่ยเขากำหนดมาว่าทำมุมกับแนวดิ่งเป็นมุมเซตาเพราะฉะนั้นแรงของเราอยู่ตามแนวเส้นเชือกก็คือแบบนี้นะครับ แล้วก็แรงที่ว่านี้ต้องเป็นแรงดึงผมเขียนขยับออกมาจากแนวเส้นเชือกนิดนึงเพื่อที่จะได้ดูง่ายๆนะ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแรงดึงเหลือแต่ขนาดก็คือ FT ตามนี้ที่เราไม่รู้นะครับจากนั้นระบบแรงของเราก็จะมีแค่2แรงเห็นไหมครับ หน้าที่ของเราก็คือเราจะใช้กฎการเคลื่อนที่ข้อที่2ของนิวตันวิเคราะห์เนี่ยระบบแรงของเราต้องอยู่ตามแนวแกน n แล้วก็แกน t เริ่มต้นเราจะต้องแยกแรงทุกแรงนะครับให้ออกเป็นแรงที่อยู่ในแนวตั้งฉากกับระนาบการเคลื่อนที่แล้วก็เป็นแรงที่อยู่ในระนาบของการเคลื่อนที่นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่แบบนี้นะครับคุณดูนะ ในส่วนของแรงตึงเชือกเนี่ยมันจะมีทิศทำมุมเซตาตรงนี้เชือกทำมุมเซตากับแนวดิ่งเพราะฉะนั้นพอผมลากเส้นแนวดิ่งตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตัวแรงตึงเชือกก็จะทำมุมเซตากับแนวดิ่งตรงนี้ นะครับเส้น2เส้นนี้เป็นเส้นขนานกันนี่เส้นตรงนะครับตรงนี้กับตรงนี้ก็คือมุมแย้งนะครับเพราะฉะนั้นผมก็สามารถแยกแรง FT ตัวนี้ออกเป็นส่วนประกอบตามแนวดิ่งแล้วก็แนวราบซึ่งแนวราบก็จะเป็นแนวที่เกิดการเคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอนะครับแยกออกมาตรงนี้ แล้วก็แยกคุณเวลาคุณวาดต้องวาดส่วนประกอบให้เป็นนะออกจากหางที่เดียวกันนะครับออกจากหางที่เดียวกันไปทางนี้นะลูกศรไปทางนี้คุณต้องมาทางนี้นะครับไม่ใช่ไปทางนี้นะ ตามนี้นะครับงั้นส่วนประกอบอันนี้อยู่ชิดกับมุมเซตานะครับก็ใช้ค่า cos ก็จะเป็น ft แล้วก็ cos เซตาส่วนประกอบอันนี้อยู่ห่างจากมุมเซตาก็ใช้ค่า sin นะครับก็คือ ft แล้วก็ sin เซตาจากนั้นคุณก็สามารถเอาแรง ft ของเดิมออก โอเค คราวนี้เราก็มาวิเคราะห์ระบบแรงกันนะครับเราจะพบว่าวัตถุที่เคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอเนี่ยจะต้องมีแรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางครับเพื่ออะไรเพื่อจะเปลี่ยนทิศของความเร็วซึ่งแรงที่ว่านี้คุณจะเห็นได้ว่าตามระนาบของวงกลมนะครับมีแรงเดียวก็คือแรง Ft sin theta เพราะฉะนั้นแรง Ft sin theta ก็คือทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางนะครับจากนั้นจะเหลืออีก2แรง2แรงนี้ทำหน้าที่อะไรคุณจะพบว่าน้ำหนัก mg เนี่ยมันจะพยายามดึงวัตถุมวล m เนี่ยให้เคลื่อนที่ลงในแนวดิ่งอย่างนี้นะครับอันนี้ระนาบนี้อยู่ในแนวราบนะจะทำให้เคลื่อนที่ลงในแนวดิ่งเพราะฉะนั้นแรง Ft cos theta ทำหน้าที่อะไรก็คือทำหน้าที่พยุงน้ำหนักเอาไว้ ไม่ให้ ตัววัตถุมวล m เนี่ยมีการเคลื่อนที่ลงตามน้ำหนัก mg นะครับเพราะงั้น Ft cos theta กับ mg เนี่ยมันจะทำให้มวล m เนี่ยไม่มีการเคลื่อนที่ขึ้นลงในแนวดิ่ง มันจะเคลื่อนที่เฉพาะอยู่ในระนาบที่เป็นแนวราบเพราะฉะนั้นแรง2แรงนี้ก็คือทำให้มวล m มีสมดุลในแนวดิ่งนั่นเองนะครับก็คือทำให้มวล m ไม่มีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งก็คือมีความเร่งในแนวดิ่งเป็น0นะครับเพราะฉะนั้น แรงลัพธ์ตามแนวดิ่งก็ต้องเป็น0มี2แรงที่ตรงกันข้ามก็ต้องมีขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เฉพาะในแนวดิ่งนะครับผมสามารถไปเขียนทางด้านขวามือได้ว่าเฉพาะในแนวดิ่งนะครับเมื่อเราพิจารณาระบบแรงแล้วเนี่ยเราจะพบว่าความเร่งในแนวดิ่งนะครับ เป็น0เพราะฉะนั้นตามกฎการเคลื่อนที่ข้อที่2ของนิวตันเมื่อเราใช้ซิกมา F เท่ากับ ma เนี่ยความเร่งเป็น0ก็จะได้ว่าแรงลัพธ์ตามแนวดิ่ง ก็จะต้องเป็น0มี2แรงทิศตรงกันข้ามเพราะงั้นเราก็เลยเขียนออกมาได้ว่า Ft cos theta จะต้องเท่ากับ mg นะครับตามนี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้จากการพิจารณาระบบแรงในแนวดิ่งนะครับตรงส่วนนี้จะเห็นได้ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับจากนั้นเรามาดูการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับก็คือการเคลื่อนที่ที่อยู่ในระนาบแนวราบนะครับอันนี้วงกลม ในส่วนของการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยเราจะพบว่าวัตถุเคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นจะมีเฉพาะแรงสู่ศูนย์กลางเท่านั้นที่ทำหน้าที่เปลี่ยนทิศของความเร็วสมการที่เราจะใช้ก็คือมีสมการเดียวก็คือซิกมา Fn ตามแนวแกน n นะครับเท่ากับ m แล้วก็ an ตามนี้นะครับ เราก็ดูเลยตามผังวัตถุอิสระตาม free body ของเราจะเห็นได้ว่าแรงลัพธ์ตามแนวแกน n ก็ผมใส่แกนด้วยนะกันนะแกน n ก็คือแกนนี้นะทิศชี้เข้าสู่จุดศูนย์กลางของวงกลมส่วนแกน t ก็ทิศเดียวกับทิศการเคลื่อนที่ก็คือทิศนี้นะครับ โอเคก็จะเห็นได้ว่าตามแนวแกน n เนี่ยเรามีแรงเดียวครับก็คือแรง Ft sin theta ทิศชี้เข้าเป็นทิศบวกนะครับงั้นผมมาเขียนทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะมีแรงเดียวครับก็คือแรง Ft sin theta ทิศชี้เข้าเป็นทิศบวกทุกอย่างทำเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่านี่เป็นตัวแปรถ้าเป็นตัวเลขคุณก็ใส่แบบนี้แหละนะครับเท่ากับมวล m แล้วก็คูณกับความเร่ง an ความเร่ง an ก็จะเป็นความเร่งที่มีทิศชี้เข้าสู่จุดศูนย์กลางของวงกลมเหมือนกันอย่างนี้นะครับความเร่ง an หาได้จากไงก็มีทิศบวกอยู่แล้วนะครับก็คือหาได้จากการเอาอัตราเร็วตรงนี้ยกกำลังสองหารด้วยรัศมี r นะครับก็คือตรงนี้ ขนาดของมันเท่ากับการเอาอัตราเร็วนะครับยกกำลังสองหารด้วยรัศมี r ความเร่ง an มีทิศชี้เข้าสู่จุดศูนย์กลางของวงกลมก็คือทิศตามแนวแกน n เป็นทิศบวกอยู่แล้วนะครับตามนี้ อันนี้ก็คือเขียนให้เห็นชัดๆคุณจะเห็นได้ว่า ตามสมการที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยมุมเซตาโจทย์กำหนดให้เราสามารถใช้ตอบได้นะมวล m โอเคนะโจทย์เราสามารถใช้ตอบได้ส่วนอัตราเร็ว v ตัวนี้เป็นส่วนที่เราต้องการรู้นะครับเพราะงั้นเราจะเห็นได้ว่าเราขาด ft กับขาดรัศมีของวงกลม R ใหญ่รัศมีของวงกลมเนี่ยเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเลขาคณิตเพราะงั้นคุณต้องดูจากรูปภาพนะครับดูจากภาพคุณจะพบว่ารัศมีของวงกลมก็คือส่วนนี้นะ ส่วนตรงนี้เป็นความยาวของตัวเชือกซึ่งยาวเท่ากับ L ใหญ่ถ้าเกิดผมเอารูปออกมาวาดต่างหากแบบนี้จะได้เห็นภาพชัดๆนะ ตรงนี้ความยาวเชือกก็คือตรงนี้นะครับ L ใหญ่ ส่วนตัวนี้รัศมี R ของวงกลมนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราสามารถหารัศมี R ของวงกลมจากตัวความยาวเชือก L ใหญ่กับตัวเซตาตัวนี้ได้นะครับก็คือถ้าคุณดูส่วนนี้ก็เหมือนกับคุณแยกเวกเตอร์ส่วนนี้อยู่ชิดกับมุมเซตาถ้าเป็นส่วนนี้นะครับก็คือ L เราใช้ค่า cos แต่ว่าเราไม่ต้องการนะ ถูกไหมครับแต่ว่าแล้วถ้าเป็นส่วนนี้มันก็คือส่วนตรงนี้นะ ถ้าเป็นการแยกเวกเตอร์ก็คือส่วนที่ไม่ได้ชิดกับมุมเซตาเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือจะยาวเท่ากับการใช้ L แล้วก็คูณกับไซน์เซตาก็คือแบบนี้ เพราะฉะนั้นรัศมี r ก็เท่ากับ L sin เซตาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะหาตัวรัศมี r ได้แล้วผมก็เอาตัวนี้มาแทนในนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยแทนกัน งั้นตรงนี้ r เราก็รู้แล้วก็จะเหลือ ft ตัวเดียวเราก็จะเห็นว่า ft เนี่ยเกี่ยวข้อง กับแรงตึงก็จะอยู่ในส่วนของตัวนี้ซึ่งเราสามารถที่จะหา ft ได้เพราะว่าตรงนี้ ft cos theta เท่ากับ mg ผมเอา cos theta ย้ายมาหารนะครับก็จะได้ออกมาว่า ft ของผม เขียนเบียดๆหน่อยนะก็จะเท่ากับ mg แล้วก็หารด้วย cos theta ซึ่ง การเขียน ft เท่ากับ mg หาร cos theta นี่ใช้ตอบได้นะเพราะ m โจทย์กำหนดให้ g เป็นค่าคงตัวโน้มถ่วงสากลซึ่งทุกคนรู้จักใช้ตอบได้เซตาโจทย์กำหนดให้ก็ใช้ตอบได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือผมสามารถแทน ft ด้วยก้อนนี้นะครับ ผมก็เอาก้อนนี้เนี่ยแทนลงในนี้ เห็นไหมครับสุดท้ายก็สมการนี้ก็จะเหลือตัว v ตัวเดียวที่ไม่รู้ค่าและเป็นตัวที่เราอยากจะรู้นะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นผมขอแทนลงไปทีเดียวเลยแล้วก็ทำการหาคำตอบ นะขอแทนตัวนี้ลงมาในนี้นะครับก็จะเท่ากับ mg หารด้วย cos theta แล้วก็คูณกับ sin theta เครื่องหมายบวกเอาออกไปก็ได้นะเพราะว่าไม่มีผลอะไรแล้ว ก็จะเท่ากับมวล m แล้วก็ v ที่เราต้องการหานะครับแล้วก็หารด้วยรัศมี r ก็คือ L sin theta โอเคนะครับจากนั้นก็แค่เขียนให้มันสวยๆแล้วต้องการรู้ v นะครับผมก็ต้องย้ายพวกนี้ไปซ้ายมือให้หมดนะครับแล้วก็อันนี้ v กำลังสองก็ต้องถอดรากที่2นะครับก่อนอื่นก็มีมวล m ซ้ายมือกับขวามือเอา m หารตลอดทั้งสองข้างก็จะหายไปก็คือรวมกันเป็น1นะครับจากนั้นก็ย้ายตัวนี้ขึ้นไปนะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ขอเขียนสลับข้างกันนะ v กำลังสองผมอันนี้ย้ายขึ้นไปนะครับก็จะเป็น L แล้วก็มี sin เซตากับ sin เซตามีตัว g ตรงนี้ก่อน แล้วก็มี sin เซตาคูณกับ sin เซตาก็เป็น sin กำลังสองเซตาแล้วก็หารด้วย cos เซตาแบบนี้นะครับ โอเคนะจากนั้น ผมต้องการรู้ v ตัวเดียวผมก็ถอดรากนะครับ มาเขียนตรงนี้แล้วกัน v ตัวเดียวก็ถอดรากก็จะเป็น L G sin กำลังสองเซตาหารด้วย cos เซตาแล้วก็ถอดรากครับเรียบร้อย ได้คำตอบแล้วคุณจะถอด sin กำลังสองให้เหลือ sin เดียวไปไว้ข้างนอกเครื่องหมาย รากที่2ก็ได้นะครับแล้วแต่คุณ แต่อันนี้ก็คือเขียนเป็นก้อนเดียวกันไว้แบบนี้ก็ได้ เรียบร้อยครับ นี่คืออัตราเร็ว v พอคุณหาอัตราเร็ว v ได้แล้วเนี่ยอย่าลืมว่าตัวอัตราเร็ว v แล้วก็คาบแล้วก็ความถี่มีความสัมพันธ์กันนะครับเพราะว่าเป็นส่วนของการเคลื่อนที่ใน1รอบผมขอขยับลงมานะ ก็คือว่าเราได้ว่าอย่างนี้นะครับอัตราเร็ว v เนี่ยก็คือเป็นอัตราเร็วในการเป็นอัตราเร็วที่เคลื่อนที่ครบ1รอบแบบนี้นะครับมันก็เท่ากับระยะทาง1รอบหารเวลา1รอบเมื่อเราพิจารณาที่1รอบนะระยะทาง1รอบคืออะไรเวลาวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม1รอบระยะทาง1รอบก็คือความยาวของเส้นรอบวง1รอบก็คือ2 พาย r เวลา1รอบคืออะไรก็คือคาบเห็นไหมครับ เขียนสมการออกมาได้อย่างนี้จากการพิจารณาการเคลื่อนที่ใน1รอบจากนั้นตัวเนี้ยถ้าคุณจะเขียนในรูปของความถี่ก็เขียนได้นะครับก็คือตัว1ส่วนคาบเนี่ยตัวเนี้ย1ส่วนคาบก็คือความถี่ก็คือแบบนี้ตรงส่วนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ตรงนี้แสดงให้คุณเห็นว่านะครับสำหรับการเคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอเมื่อคุณรู้อัตราเร็วนะครับแล้วก็รู้ว่ารัศมีของวงกลมเป็นเท่าไหร่นะคุณรู้อัตราเร็วก็คือคุณรู้คาบรู้ความถี่เสมือนหนึ่งเป็นปริมาณเดียวกันเพียงแต่ว่าเขียนอยู่ในคนละรูปถ้าคุณรู้คาบคุณก็สามารถที่จะหาอัตราเร็วได้คุณรู้ความถี่คุณก็หาอัตราเร็วได้เพราะงั้นหมายความว่าจริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะรู้อัตราเร็วรู้คาบหรือรู้ความถี่คุณจะรู้อีก2ตัวที่เหลือเพียงแต่เขียนอยู่ในคนละรูปกันนะครับความหมายคือแบบนี้งั้นตอนนี้คุณรู้อัตราเร็วใช่ไหมคุณอยากจะหาคาบก็ง่ายครับคุณก็ใช้สมการก้อนนี้ แล้วคุณก็เอาอัตราเร็วย้ายมาหานะครับเอาคาบย้ายไปซ้ายมือก็จะหาตัวคาบได้ก็คือแบบนี้ ตัวคาบก็จะเท่ากับ2 พาย r ใหญ่แล้วก็หารด้วยอัตราเร็ว v ที่ย้ายมาหารนะครับผมก็แค่แทนค่าเข้าไป2 พายแล้วก็ตัว r ใหญ่เนี่ยก็คือรัศมีของวงกลมตัวนี้เมื่อกี้เราหามาแล้วนะครับก็คือส่วนไหนเอ่ยก็คือตัวนี้นะครับ L sin เซตาก็คือเขียนแบบนี้ แล้วในส่วนของอัตราเร็ว v เราก็หามาแล้วก็คือตัวนี้ใส่เข้าไปครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเขียนสวยๆ โอเคแค่นี้เองจากนั้นเราก็แค่ ทำให้มันสวยๆสวยๆความหมายก็คือตัวไหนที่รวมกันได้ต้องรวมกันนะครับก็คือจะเห็นว่ามีส่วนของ L L นะครับมีส่วนของมุมเซตาเพราะงั้นเราต้องรวมกันนะครับเริ่มต้นก็ ผมขอเขียนตัวนี้เป็น อยู่ในรูปของยกกำลังสองแบบนี้แล้วกันนะครับคุณนึกภาพออกหรือเปล่าผมขอลงมานิดหนึ่งจะได้เขียนให้เห็นละเอียดละเอียดนะครับก็คือตัวข้างบนเนี่ยอย่างนี้นะครับตัว L sin เซตาเนี่ยผมจะเอาเข้าไปอยู่ใน square root ตัวนี้เพื่อจะได้ไปรวมนะผมก็จะเขียนเป็นอย่างนี้ L กำลังสอง sin กำลังสองเซตาอย่างนี้ เท่ากันนะ อันนี้ L กำลัง1 sin กำลัง1อันนี้ผมเขียนเป็น L กำลัง2 sin กำลัง2แต่ถอดรากก็จะเหลือ L กำลัง1 sin กำลัง1เห็นนะแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้ข้างล่างก็จะมี square root ของ LG แล้วก็ sin กำลัง2เซตาหารด้วย cos เซตา ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีรากที่2เหมือนกันผมก็สามารถที่จะเอา2ก้อนนี้รวมเขียนรวมกันนะครับก็จะเขียนรวมกันก็จะเป็นแบบนี้ตัวข้างบนก็จะเป็น L กำลัง2 sin กำลัง2เซตาแล้วก็หารด้วยก้อนนี้หารด้วยก้อนนี้ก็คืออะไรก็คือเอาตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับอันนี้น่าจะหารเป็นนะ ทั้งหมดนี้อยู่ในเครื่องหมายรากที่2นะครับจากนั้นก็รวมกันสวยๆก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะมี L ข้างบนกำลัง2 L ข้างล่างกำลัง1ก็รวมกันเหลือ L ข้างบนตัวเดียวนะ แล้วก็มีไซน์กำลัง2ข้างบนไซน์กำลัง2ข้างล่างเป็นเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละแต่เท่ากันรวมกันเป็น1เพราะฉะนั้นสุทธิแล้วเราก็จะเหลือออกมาเป็นอย่างนี้นะครับคาบของเราก็จะเท่ากับ2พาย ตัวนี้นะแล้วก็ square root นะครับข้างบนเหลือแค่ L กับ cos เซตา ส่วนข้างล่างก็จะเหลือตัว g เฉยๆ เรียบร้อยครับ สองอย่างที่โจทย์ต้องการให้เราหาก็คืออัตราเร็วกับคาบก็หาได้เรียบร้อยแล้วจุดสำคัญนะครับผมขอสรุปขั้นตอนสำคัญตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยก็เป็นแค่พื้นฐานที่เราเคยทำเพียงแต่ว่าสำหรับการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ยสิ่งแรกก็คือเมื่อคุณเลือกวัตถุมาวิเคราะห์แล้วเนี่ยแล้วมันเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับคุณต้องระบุให้ชัดเจนก่อนว่าระนาบของวงกลมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวัตถุที่เคลื่อนที่แบบวงกลมมันจะมีระนาบของมันเพราะมันเคลื่อนที่แบบ2มิติบนระนาบนั้นนะครับคุณต้องระบุระนาบให้ได้เรียบร้อยจากนั้นเมื่อคุณเขียน free body ของวัตถุเนี่ยมันก็จะมีระบบแรงต่างๆที่กระทำต่อวัตถุให้คุณเขียนแรงทั้งหมดนะครับออกเป็นขั้นตอนที่1นะออกเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในแนวตั้งฉากกับระนาบแล้วก็อยู่ในแนวอยู่บนระนาบก่อน ในส่วนที่ตั้งฉากกับระนาบเนี่ยแรงเหล่านั้นจะทำหน้าที่ทำให้วัตถุไม่มีการเคลื่อนที่ขึ้นลง หรือมีการเคลื่อนที่ในทิศตั้งฉากกับระนาบครับ นะก็คือทำให้มันสมดุลในทิศที่ตั้งฉากกับระนาบในส่วนของแรงที่อยู่บนระนาบนะครับไม่ว่าจะมีกี่แรงก็แล้วแต่คุณก็รวมกันแล้วแยกออกเป็นส่วนประกอบตามแนวแกน n แล้วก็แนวแกน t นะครับถ้าเป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลมสม่ำเสมอกรณีนี้แนวแกน t ไม่มีมีเฉพาะแนวแกน n คุณก็เอาแรงทั้งหมดตามแนวแกน n รวมกันปุ๊บคุณก็ได้ แรงลัพธ์ตามแนวแกน n แล้วก็เข้าสมการเท่ากับ m คูณ an จากนั้นคุณก็ต้องหาให้ได้ว่า an เป็นเท่าไหร่นะครับถ้ามี at คุณก็หาให้ได้ว่า at มีเท่าไหร่แล้วส่วนที่เหลือนอกเหนือจากนั้นเนี่ยจะเป็นขั้นตอนทางคณิตศาสตร์ครับคุณต้องแก้ปัญหาเป็นกรณีกรณีไปซึ่งเราไม่รู้ว่าคณิตศาสตร์ที่ออกมาจะเป็นรูปแบบไหนแต่ว่าในส่วนของขั้นตอนทางฟิสิกส์ก็คือกระบวนการโดยรวมคือแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปทำตัวอย่าง 3.21 ซึ่งจะทำได้ง่ายขึ้นเมื่อผ่านตัวอย่างนี้ไปแล้วครับ